สวัสดีครับ ผมชื่อนายกสิริคล้ายแก้วครับ พัฒสาขาพัฒนาการท่องเที่ยวครับ รหัส ห้าหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อคุณบุรุษวรโชติพันธ์นะครับ อยู่สาขาพัฒนาการท่องเที่ยว รหัส ห้าสอง ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิรพรแก้วทิบุตรค่ะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวค่ะ รหัส ห้าเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาริรัตน์วงใหญ่ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส เจ็ดศูนย์ ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อพืชถึงคุณครับอยู่พัฒนาการท่องเที่ยวรหัสเจ็ดสองครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวเพชรพงษ์คล้ายค่ะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส เจ็ดสี่ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรพรนินนะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส แปดสาม ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวลิศราศรีธนา สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส แปดสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุณไทยเนตรประสาทค่ะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยว รหัส เก้าหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณะรุ่งเรืองวัฒนกุล สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส เก้าสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอัญชิสาดวงเอียดค่ะ สาขาพัฒนาการท่องเที่ยวรหัส เก้าสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากลุ่มเก้านะคะ เราจะมาแนะนำการปลูกดอกดาวเรืองตัดดอกเพื่อการค้านะคะ ซึ่งเราจะมีพี่พินิจสาลีอาจนะคะมาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมพี่แจ็คนะครับพินิจสาลีอาจนะครับนักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาพืชสวนประดับ นะครับมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการปลูกดาวเรืองนะคะ ว่าตั้งแต่การเพาะเมล็ดเลยค่ะ
ดาวเรืองดาวเรืองมีกี่สายพันธุ์คะ
สายพันธุ์ดาวเรืองนะครับถ้าจะพูดแล้วก็มีเยอะนะครับอย่างเช่นมีดอกเล็กดอกใหญ่นะฮะแต่ ที่มอนะที่ที่พี่ปลูกกันเนี่ยมี มีอยู่สองสายพันธุ์นะครับตอนนี้คือ ตัวนี้นะครับคือเป็นพันธุ์ใช้ปลูกเพื่อประดับนะครับจะมีอายุประมาณ ห้าถึงหกสิบ วันนะ
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
พันธุ์ อันนี้ของได้มาจากของบริษัทที่เขามาทดลองครับคือพันธุ์ โกลเด้นนะ สีเหลือง yellow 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 queen นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เพื่อการค้านะครับเพื่อการตัดดอกจะมีอายุ ยาวกว่า ใช้ปลูกประดับนะครับจะเห็นได้ว่าต้นลำต้นหรือว่า สัดส่วนจะสูงกว่านะครับ ดอกจะเยอะกว่านะครับเพื่อการค้านะครับ แต่ถ้าเราดูแลดีก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
แล้วแต่ละสายพันธุ์นี่มีความแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกัน ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือนี่แหละครับ ขนาดดอกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็จะ อัตรา อัตราการเกิดดอกอาจจะแตกแตกต่างกันนะครับ ไอตัว เพื่อการค้าเนี่ย จะให้ดอก เยอะแล้วก็ดอกเร็วกว่านะครับ แต่ตัวนี้ จะอายุสั้นกว่านะครับ ประมาณนี้ครับ อายุสั้นแล้วก็อันนี้อยู่ได้นานกว่าครับ
แล้วขนาดแปลงที่ใช้ปลูกของ ทั้งสองสายพันธุ์นะคะ
อืม
ความกว้างความยาวของแปลงประมาณ
ขนาดแปลงที่ที่พี่ใช้นะ อยู่ในแปลงนี้กว้างหนึ่งเมตร กว้างหนึ่งเมตรนะครับ ระยะห่างของแถวก็ใช้เจ็ดสิบคูณสามสิบห้าเซนนะครับ ระหว่างแถวใช้เจ็ดสิบระหว่างลำต้นใช้สามสิบห้าเซน นะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เราปลูก ปลูกได้ปลูกในกระถางหรือปลูกในถุงดำอย่างนี้ก็ได้ครับ เพื่อประดับ
ค่ะอ๋อค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ นี่คือดินที่เราจะเอามาใช้ปลูกดาวเรืองนะคะ วันนี้เราจะให้วิทยากรมา บอกเราว่าใช้ดินกี่สัดส่วน แล้วก็ใช้ยังไง แล้วก็ทำยังไงค่ะ
อันนี้นะครับเป็นดินเนาะอันนี้ได้ผสมมาแล้วนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะ มันเอามาใช้เพาะนะครับ เพาะ ใช้ในถาดหลุมที่เราจะเตรียมไปเพาะดาวเรืองนะครับ ก็อันนี้ได้ผสมมาแล้วนะครับ ในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งคือ มีมีเดียแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ประมาณนี้เนาะโอเค
ค่ะ โอเคค่ะ มีขั้นตอนการเพาะเลี้ยงยังไงบ้างคะ
การการเพาะดาวเรืองนะครับ หลังจากที่ตอนแรกเนาะเราผสมดินไปแล้วอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งคือมีเดียกับขุยมะพร้าวเนาะ เรามาใส่ในถาดหลุมแล้วนะครับ คราวนี้ก็ เป็นการรดน้ำก่อนเนาะรดน้ำให้ชุ่มก่อนเนาะก่อนที่จะเอา เมล็ดลงเพาะนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี้ เมล็ดนะครับ เราหาเมล็ดพันธุ์ได้แล้วเนาะ การเพาะเมล็ดนะครับ มีเทคนิคก็คือ เราจะเอา ตัวข้างล่างนี้เนาะสีดำๆนะครับ ลงเราจะเอาทางขนเนี่ยขึ้น เนาะแล้วก็ จะปักลงให้เฉียงประมาณสี่สิบห้าองศา เนาะเทคนิคก็คือเพื่อ เวลาต้นมันจะเกิดเนี่ยมันจะแทงตรงขึ้นมาจาก กระเป๋อตรงนี้เนาะสีดำๆเนี่ย เราจะนอนเลยก็ได้จะตั้งเลยก็ได้แต่ว่า เฉียงสี่สิบห้าองศาดีที่สุดนะครับก็ลงปักลงเลยเนาะ อ่าลองได้เลยครับประมาณนี้ครับ ครับ โอเคประมาณนี้เนาะ วิธีเพาะนะครับแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาไว้ในที่ประมาณอย่างเงี้ยครับร่มร่มลำไรเนาะ แล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับแต่งด งด หลังบ่ายสองเนาะ รดน้ำทุกวันนะครับการดูแล
แล้วต้องใช้ระยะเวลากี่วันคะถึงจะเอาต้นกล้านี้ลงไป
อ่าต้นอ่า หลังจากเพาะเมล็ดเนาะเราจะนับไปประมาณ สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันหรือสองสัปดาห์นะ ก็จะได้ประมาณนี้ ต้นกล้าก็จะประมาณนี้แล้วก็เราจะดูที่ ใบนะครับคู่ใบจะประมาณสามคู่ใบเราสามารถเอาลงแปลงปลูกได้นะครับที่แปลงที่เราเตรียมไว้นะครับประมาณนี้ ตัวนี้ลงได้เลยนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้าวันเหมือนกันนับนับหลังจากนับ ที่เราเพาะเมล็ดนะครับ
แล้ววิธีการดูแล
ดูแลนะครับดูแล ดูแล ระยะเพาะเมล็ดก็รดน้ำทุกวันนะครับยังไม่ให้ปุ๋ยในระยะนี้นะครับ แล้วเราจะไปให้ปุ๋ยในช่วงของ อยู่ในแปลงนะครับแปลงก็จะเป็น นับไป สิบ สิบห้าวัน ก่อนที่จะแตกตาดอกนะครับตาดอกนะครับเราให้ปุ๋ยบำรุงต้นหรือยูเรียที่เขารู้จักกันเกษตรกรรู้จักกันคือยูเรียนะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ เนาะ แล้วคราวนี้นับไป สี่สิบห้าวันหรือสอง อ่าประมาณเดือนครึ่งสี่สิบห้าวัน หรือหรือดูที่ข้อข้อของลำต้นเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ข้อ เราจะทำการเด็ดยอด อันนี้เฉพาะเฉพาะดาวเรืองที่เราจะทำการค้านะครับตัดดอกเพื่อการค้า เพื่อให้ลำต้นเนี่ยแตกแขนงให้ให้ดอกเยอะนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ใส่ปุ๋ย สี่หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็บำรุง ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า ใส่ ดูแลทุกทุกอาทิตย์เนาะทุกสัปดาห์ใส่ปุ๋ยทุกสัปดาห์แล้วก็ หลักสำคัญก็คือให้ปุ๋ยแล้วก็ต้องรดน้ำตามด้วยนะครับโอเค
พี่คะแล้วช่วงฤดูกาลไหนอะคะที่เขาตัดดอกไปจำหน่ายอะคะ
ครับ ตัดดอกนะ พูดพูดคือ ทุกทุกฤดูนะครับทุกเดือนเนี่ยสามารถจะจำหน่ายได้นะครับดาวเรืองมัน สามารถปลูกได้ทุกทุกทุกฤดูนะครับแต่ว่าที่พี่ทำเนี่ยที่ที่แม่โจ้เชียงใหม่นะครับตอนนี้คือมีช่วงเทศกาลหรือว่าประเพณีของ ลอยกระทงนะครับลอยกระทงช่วงเนี้ยวันที่เจ็ดจะถึงเนี่ยเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยครับจะถึงแล้วก็คือ ตัวนี้คือเราเอาตลาดเป็นตัวกำหนดมากกว่าครับว่าเออช่วงไหนเขาต้องการเราก็ ปลูกช่วงนี้ได้โอเคครับแต่ว่าดาวเรืองเนี่ยไม่มีปัญหาสามารถปลูกทุกฤดูกาลได้นะครับ
ตัดได้ทุกช่วงเหรอ
ทุกช่วงครับใช่ครับอยู่ที่การดูแลของเรานะครับรดน้ำใส่ปุ๋ยนะครับมันก็อยู่ได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนครับ
พี่คะแล้วดอกที่ดอกเนี่ยค่ะ ตัดแล้วเอาส่งที่ไหนคะ
ของที่นี่นะครับก็จะตลาดหลักๆเลยก็คือตลาดคำเที่ยงนะครับคำเที่ยงของเชียงใหม่นะครับจะเป็น ตลาดดอกไม้ก็จะเป็นตลาดของเทศบาลนะครับเทศบาลเชียงใหม่นะครับก็จะ ทุกปีเราก็ส่งหรือว่ามีแม่ค้าตลาดรายย่อยนะครับขาย่อยมารับไปจำหน่ายทำพวกพวงมาลัยหรือว่า ใบพานใบสีสุขวัญอะไรประมาณนี้ครับ ตลาดเชียงใหม่นี่ตลาดใหญ่ครับ
อ่า
ครับน้องๆครับนี่ก็คือแปลงดาวเรืองที่พวกพี่ปลูกกันนะครับก็จะใช้พันธุ์ของบริษัทเนาะจะเป็นพันธุ์เวียงพิงโกนะครับเป็นพันธุ์ตัดดอกนะครับเพื่อการค้าแล้วก็ จะมี เยอะแยะนะครับแล้วก็เป็นพันธุ์ที่ เพิ่งทดลองปีนี้เป็นปีแรกนะครับก็ได้ผล
ได้ผลดีไหมคะ
เกินคาดครับ
เกินคาดแล้วดอกนี้พี่ตัดไปขายที่ไหน
ตอนนี้จะมีแม่ค้ามารับตลอดครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงลอยกระทงเป็นช่วงที่เขาต้องการใช้อยู่แล้วครับเราไม่ได้ไปหาขายที่อื่นครับมีแม่ค้ามารับทุกที่
ก็คืออันนี้พี่ก็สามารถตัดได้เลยถ้า
ตัดได้เลยครับ
ตัดได้เลย
ตัดได้ทุกวันครับ
ได้ทุกวัน
ครับ
ค่ะ
แล้วแปลงหนึ่งเนี่ยสามารถปลูกได้กี่ต้น
แปลงหนึ่งแล้วแต่ระยะนะครับอันนี้ประมาณ เกือบ เจ็ดสิบต้นนะครับ สองแถวครับผม
วันนี้นะคะพวกเรากลุ่มเก้าค่ะสาขาพัฒนาการท่องเที่ยวต้องขอขอบคุณพี่นิดมากนะคะที่
ขอบคุณค่ะ
เป็นที่มาเป็นวิทยากรบรรยายความรู้ในการปลูกดอกดาวเรืองตัดดอกเพื่อการค้าให้แก่พวกเรานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฉันนางสาววรพลนินะ
ครับผมชื่อคุณบุรุษนะครับเอ้ยอะไรวะ
ฉันนางสาววรพรนิธนา สาขา
ค่ะค่ะค่ะ ตรงไหนตรงไหน
ไปนะ
เอาเลย
ครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย